บ่ซั้นล้มอวกเลยล่ะ หัวเข่าก็บ่ดี เป็นมาห้าปีแล้วล่ะปีนี้ล่ะเป็นรุนแรงหลาย ปีนี้เจ็บหลายคักคุปีไปเฮ็ดกายภาพบำบัดไป อั่น เอ้อ บำบัด ไปฝังเข็ม ปีนี้ก็ไปหาหมออยู่เขาบอกให้ไปเฮ็ดกายภาพอยู่บ่ทันมีเวลาไปเฮ็ดกายภาพ คาเฮ็ดแต่งานอยู่นี่ ปีนี้เป็นหลายคักหัวเข่าเสื่อมคัก มันย่างดู๋เฮ็ดขึ้นเฮ็ดลง อั่น บ้านเขาเจ้ามันเป็นพักมันก็เลยขึ้นลงเราก็เลยเจ็บขาเจ็บหัวเข่า <coughs> คันสิพักก็ พักบ่ได้ครอบเป็นหนี้เขาเจ้าอยู่ เป็นหนี้เจ้านายอยู่กือหนึ่ง ผลสุดท้ายมันไปบ่ไหวก็สิได้หาเงินมาใช้หนี้เขาล่ะพี่น้องเอ้ย หาเงินมาใช้หนี้เขาล่ะมันไปบ่ไหวซะแท้ หนี้เป็นสินเขา ร่างกายหัวหัวเข่าไปบ่ไหว เราย่างเฮ็ดเวียกบ่ได้ มันก็คือว่านั่นล่ะมันก็จำเป็นต้องเซา พักพักขาพักขาพี่น้อง หัวเข่าย่างกระจุกกระจักจนไปบ่ได้ไปถ่ายคลิปทางใดแล้วเดี๋ยวนี้ ไปบ่ได้เลยย่างย่างไกลก็บ่ได้เจ็บขาเจ็บหัวเข่าแรง ลูกก็ปวดแขน เพราะว่าช่วงนั้นรถตำ แขนก็ดามเหล็กบัดนี้ปวดแขน ให้แม่ซื้อยาไปให้แม่ก็บ่ทันได้ซื้อยาไปให้ว่าสิซื้อไปให้ก็ ส่ำตั๋วลูกซื่อซื่อเพราะย่างไปบ่ฮอดร้านค้า ย่างไปบ่ฮอดร้านค้าพี่น้องเอ้ย โอ้ยคันเขาไปหาหมอเองเขาให้ยามันก็บ่ยากดอก เขาคือบ่ไปหาหมอบ่นี่ ไปหาหมอเอายานำหมอมากินแล้วก็แล้วบ่ต้องให้แม่ส่งไปให้ แม่แฮ่งย่างไกลบ่ได้อยู่ปวดขาพี่น้อง ไปหาหมอก็บ่ไปลูกก็ดาย ปวดแขนแต่บ่ไปหาหมอ